อ่าครับมื้อนี้เบิ่งวิธีการมัดด้าย ของเซียนใหญ่เฮา
พูดพูดพูดไปพูด
นี่ละเซียนแล้ว
แล้ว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 
เอาแล้วเหรอวะ
อืม
ป้าโธ่หนึ่งชั่วโมงแล้วเป็นกบ
ฝีมือเว้ย
แน่นอนแน่นอน ขั้นเทพอีหลีวะ บ่พ่อพ่อก่อนหนึ่งบ่พ่อยังวะ
ใครว่าพ่อเลย ฮะ ใครว่าพ่อ
พ่อวะ
เออกับว่าไงแม่กูจักอยู่ว่าคนว่าพ่อนะ
โอ้ยบ่ บ่พ่อคือมานอกได้วะ <laughs> บ่พ่อคือมานอกได้วะ พ่ออยู่ติโอ้ได้บ่พ่อบ่เป็นคนบ่พ่อ
ก้อนบ่พอจากก้อน สองก้อนบ่พอ
บ่แม่นขี้ขี้ตดตอนคักๆนี่น่ะ
หักมาคักๆ
<laughs> เบิ่งเบิ่งเด็กญี่ปุ่นเขามามัดได้บ่ดิ
โอ้บาป
<laughs> อย่าว่าบาปมันสิฮ้อนติบ่ดิ
งานต้องกินเราละ
<laughs> ถังเอากบสันถัง โอ้ ญาติจัดด่าดิ เอาคือถอดสุดไล่พางไว้เลย
ฮ้อนแต่เช้าเลยมื้อนี้
อ่า นักวิชาการใหญ่เนาะ ต้นมะเขือ
อะไรจะไทยจะไทยจะไทยหลายหลายมันหลบบ่ได้
สองอาทิตย์
มันหลบบ่ได้มันหลบบ่ได้
เฮ็ดจังไดเฮ็ดจังไดเขาเฮ็ดจังไดมัดได้โชว์ดู show off ดู show off ดู
นี่ นี่นี่
อ๋อ
การใช้กันสิ
เออ
หมุน
ปั๊บ
จ้ะง่ายให้ยังจ้ะ
เราเฮ็ดจังไดเอายาวปานใดนี่
เอา จาก พืชมาประมาณ หัวเข่าเนี่ยแต่นี่มันเลื่อยพวด
โอ้ เอาแทกใส่หำเจ้าของดิ
แต่ใส่เอามา
<laughs> คันคันคนหำยาวมันก็ยาวตัวนี้หำสั้นก็สั้นตัวนี้
อะไร ยาว โอ้
โอ้
ทำยัง
แล้วบ่มื้อนี้
แล้วแล้วแล้ว
เอาจักโมง
ประมาณ ตีไปเลยประมาณบ่ายสองบ่ายสามเนี่ย เขาบ้านตะเวนเพราะไปหาเฮ็ดหยังกินบ่มันไฟบ่มี
อืม โอ้
ต้องฝ่าไปเฮ็ดหยังตะเวน
ที่ยังปีใหม่เขาตัดน้ำตัดไฟวะ
แม่น
โอ้อยู่ลำบากบัดนี้เจ้าก็ยังอยู่เนาะ
อยู่ไปจั่งซั้นแหล้วบ่ได้มาแล้วเนาะ
คือบ่เมื่อบ้านเฮาโลดลำบากบัดนี้
เออ อันนี้เมียไปเขาจักสิเฮ็ดหยังกิน
อ๋อ
อืม ลูกเมียก็บ่มีเลี้ยงเด้เฮ็ดได้
เอาเอาอดเอา
อยู่ผู้เดียวมันลำบาก
อดเอาอดเอา
อืม
เมื่อบ้านลำบากปานใดก็หนีไปบวชตัว
เท่านั้นตัว
เออ
เอิดบ่งไปอะไรกันเด้ กินข้าววัดกินข้าวสุกปลาเปลี่ยนมีน้ำวัดพุ่นล่ะ เอาละ
อะ
ค่าเรียนหลาย
เอาละเอาละครับนะ